ได้มีการสัมภาษณ์พยานบุคคล จำนวน 384 ปาก และได้สอบปากคำเข้าสำนวน การสอบสวนจำนวน120 ปาก สอบปากคำผู้เชี่ยวชาญประกอบจำนวน 13 ปาก เก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีตรวจพิสูจน์แล้วจำนวน 113 ชิ้น โดยเป็นพยานหลักฐานบนที่เกิดเหตุ 16 ชิ้น เก็บตัวอย่าง DNA หรือสารพันธุกรรมบุคคล จำนวน 154 ตัวอย่าง ณ เวลานี้สำนวนการสอบสวน มีความหนา 918 หน้า และเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2563 คณะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนชันสูตรพลิกศพ ที่ 3/2563 โดยสรุปข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนสอบสวนแล้ว ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง หลังจากนี้นะครับจะขออนุญาตให้สื่อมวลชนได้รับชมคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการแถลงข่าวนะครับขอบคุณครับ
จากการสืบสวนยืนยันได้ว่า น้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง จะขอกล่าวโดยย่อด้วยเหตุผล 8 ประการดังนี้ 1. เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถ จากเส้นทางที่สามารถเดินเท้าขึ้นไปได้จนถึงจุดพบศพมีจำนวนทั้งสิ้น 4 เส้นทาง จะมีอุปสรรคเป็นเนินหินชันที่มีความชันมากกว่า 60 องศาขวางกั้นอยู่ในทุกเส้นทางเกินความสามารถของน้องชมพู่ เพราะน้องชมพู่ยังไม่สามารถขึ้นบันไดที่บ้านได้ ซึ่งบันไดที่บ้านนั้นมีความชันเพียง 45 องศา 2. พลังงานไม่เพียงพอ นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬา มีความเห็นสอดคล้องกันว่า อาหารเช้ามื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานเข้าไป มีเพียงไข่เจียว3 คำและน้ำส้ม1 ขวด ไม่สามารถให้พลังงานได้เพียงพอที่จะเดินขึ้นไปถึงบริเวณจุดพบศพเองได้ 3. ประสบการณ์ชาวบ้าน ชาวบ้านได้ให้การสอดคล้องกันว่า เด็กอายุ3 ขวบไม่สามารถเดินไปด้วยตนเองได้ ซึ่งถ้าหากเป็นการหลงทางอาจจะสามารถปีนป่ายได้ถึงแค่บริเวณชั้นที่2ของภูเหล็กไฟเท่านั้น 4. กรณีศึกษา จากการหายตัวไปของนางทินเชื้อคมตา ระยะทางที่พลัดหลงมีระยะทางเป็น2 เท่าของกรณีน้องชมพู่ ชาวบ้านยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว 5. ผู้ชำนาญการยืนยัน แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางจากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุไปยังจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ มีความเห็นว่าเด็กอายุ3 ขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้ และกุมารแพทย์ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า เด็กอายุประมาณ3 ขวบแม้เดินห่างออกจากบ้านไป200 เมตรยังสามารถเห็นตัวบ้านได้เพราะยังเป็นที่ราบอยู่ไม่น่าจะหลงทางได้และพัฒนาการของเด็กในช่วง3 ขวบก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร 6. สภาพศพ ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกาย ซึ่งบิดามารดายืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบเส้นผมจำนวน36เส้นตกอยู่ข้างศพซึ่งจากการตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่เองเกิดจากการตัดหรือการเฉือนด้วยมีดน่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่นเนื่องจากน้องชมพู่ไม่สามารถตัดผมตัวเองได้ 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงกลัวที่มืดกลัวป่ากลัวสวนยางพาราพฤติกรรมที่ผ่านมาของน้องชมพู่ไม่เคยไปเล่นไกลบ้านเลยไม่เคยไปเล่นในป่าหรือบนภูเหล็กไฟเลยสักครั้งเดียวแม้แต่พ่อและแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่เคยพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยเลยจากการสืบสวนสอบสวนจึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพได้ด้วยตนเองจึงเชื่อได้ว่ามีผู้พาน้องไปและทำให้น้องถึงแก่ความตายไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
จากการสืบสวนสอบสวนที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะขอนำเสนอโดยย่อด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. เวลาที่เกิดเหตุ เวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป คือช่วงเวลาระหว่าง 9:11 น.ถึง 9:49 น.โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่น้องชมพู่ดูคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นคลิปสุดท้าย จนกระทั่งเวลา 9:49 น.อ้างอิงจากข้อมูลโทรศัพท์ที่พี่สาวของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้ายก่อนจะพบว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไปในช่วงเวลานี้ 2. เวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิต จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรได้มีความเห็นว่าได้ประเมินจากสภาพการเน่าของศพที่พบว่าอวัยวะภายในเริ่มเน่าอย่างชัดเจน และพบว่ามีหนอนแมลงวันขนาดเป็นมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตรชอนไชอยู่บริเวณปากรูจมูกและซอกคอของน้องชมพู่ น้องชมพู่จึงน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่ 12 พฤษภาเวลา 14:30 น.ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาเวลา 14:30 น.เป็นห้วงเวลา 24 ชั่วโมง และจากการสอบปากคำนักกีฏวิทยาที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหนอนและแมลง ได้ให้ความเห็นว่าหนอนที่อยู่ในศพของน้องชมพู่ ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตร เน้นนะครับ ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตรในวันที่ 15 มิใช่วันที่ 14 พฤษภาวันที่พบศพ นักกีตะบอกว่าหนอนนั้นเนี่ยอยู่ในระยะที่ 3 ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย จึงได้วิเคราะห์ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อย 3 วัน ซึ่งเมื่อนับย้อนหลังไป ช่วงเวลาดังกล่าวก็จะอยู่ในช่วงเวลาวันที่ 12 พฤษภา ซึ่งอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันกับที่แพทย์ผู้ชันสูตรได้สันนิษฐานไว้ และจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ได้จำลองการเน่าของเนื้อหมู เพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเติบโตของหนอนบริเวณดังกล่าว จึงพบว่าบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ จะมีอัตราเร่งในการเน่ามากกว่าปกติ เพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์มากกว่าด้านล่าง และจากการนำหนอนที่จำลองได้ไปส่งตรวจพิสูจน์ พบว่าเป็นแมลงวันหัวเขียวชนิดเฮมิไพเรเลีย ซึ่งการเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าว จะมีความยาวเข้าสู่ระดับเซนติเมตร ตั้งแต่วางไข่เป็นเวลา 33 ชั่วโมง ซึ่งวิเคราะห์จากการทดลองนี้แล้ว น้องชมพู่จะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเช้าของวันที่ 12 ไปจนถึงช่วงบ่ายของวันที่ 13 ซึ่งก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานของแพทย์ผู้ชันสูตร จึงเชื่อได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่ 12 พฤษภาเวลาประมาณ 14:30 น.ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาเวลา 14:30 น.เป็นห้วงเวลา 24 ชั่วโมง 3. สาเหตุการเสียชีวิต จากสภาพศพของน้องชมพู่พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด แต่ไม่พบว่ามีบาดแผลใดทำอันตรายได้ถึงชีวิต และไม่พบบาดแผลการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย จากรายงานการชันสูตรของแพทย์ระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเน่า แต่จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรเพิ่มเติมนั้น แพทย์ได้ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร